สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวี วันนี้จะเป็นทีวียี่ห้อ Skyworth รุ่น สามสิบสอง อี สองศูนย์ศูนย์ เอ ครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะครับ คือไฟแดงเปิด power แล้วก็เขียวขึ้นแป๊บหนึ่งก็กระพริบเป็นแดงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊ก เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือแดงขึ้นแล้วนะครับ เสียบปลั๊กก็จะมีไฟแดงขึ้นใช่ไหมแล้วก็กด power อ่าเนี่ย กดปั๊บ อ่าขึ้นเขียวแวบหนึ่งแล้วเห็นภาพขึ้นแวบหนึ่งแล้วก็ตัดมาเป็นแดงเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เอาเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็กลับมาเป็นแดงเหมือนเดิมครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะรื้อเช็คดูว่ามันจะเสียที่ ส่วนไหนกันครับ ตอนนี้เราก็เปิดฝาออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเช็คไฟดูว่าไฟมันปกติไหมครับสำหรับรุ่นนี้ อ่า supply ก็จะใช้ ไอ ซี เป็น ไอ ซี ตัวเดียวนะครับ เป็น ไอ ซี ใหญ่ตัวอ่าตัวเดียวเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบเอ็ดขานะครับ อ่าก็จะมีไฟออกมาสองชุดครับสำหรับรุ่นนี้ ก็จะมีชุดอ่าชุดขับ backlight ก็คือชุดนี้ผ่านไดโอดตัวนี้ครับ อ่าไดโอดตัวนี้ก็จะ จ่ายไฟออกมาประมาณยี่สิบอ่ะยี่สิบ อ่าไม่เกินยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่โวลต์นะประมาณนี้ อ่า ส่วน ชุดไฟที่เลี้ยงวงจรก็จะเป็นตัวนี้อ่าเป็นไดโอดตัวนี้ฮะเนี่ย เป็นไดโอดสามขามันนะนี่ ก็จะประมาณสิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะ เช็คดูไฟสองชุดนี้ ว่ามัน ผิดปกติไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กแล้วอ่า เสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวจะวัดไฟดูนะครับ ว่ามันปกติไหม สำหรับ สายกาวก็จับโครงเลยครับ จิ้มเข้าตรงโครงตัวนี้ ก็วัดไฟ ชุดขับ backlight ก่อนนะครับ ชุดนี้ ได้ยี่สิบสี่โวลต์โอเค ตัวนี้ สิบสองนะทีนี้ผมก็จะ กด power ทีนี้นะเนี่ย กด power อ่ะสิบสองก่อนนะ ปั๊บอ่า อ่าไฟก็ เห็นไหม ไฟก็จะวิ่งลงมานะ อันนี้แดงแล้วเห็นไหมครับแดงแล้วก็กดปั๊บ เนี่ย เนี่ยไฟไม่นิ่งนะครับ ส่วนตัวนี้กดปั๊บ อ่าลงมาเหลือสิบสี่นะต่ำสุดนะสิบสี่เลยนะครับนี่ นี่ อีกที่ เนี่ยลงมาเหลือเหลือสิบสี่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเอามิเตอร์เข็มมาก่อนฮะมันถึงจะ เห็นชัดเจนครับเวลาเข็มมันกระดิกนะ อ่าตัวนี้ backlight ชุดขัด backlight นะ ครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันวิ่งลงมาเลย เนี่ย เนี่ยไม่ได้นะครับ ไฟไม่นิ่งนะครับ นี่กระดิกอยู่นะ แสดงว่าชุดไฟมีปัญหานะอาจจะดูพวกอ่า ฟิลเตอร์ดูก่อนนะถอดปลั๊กก่อนนะอ่าถอดไฟก่อน ครับ เนี่ย เนี่ย เราจะให้ดูชัดๆนะครับ ดู C นะ C ตัวนี้ บวมนะเห็นไหมครับ C ตัวนี้บวม อ่าสามตัวนี้บวมหมดเลยนะนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาจะให้ทำยังไงจะให้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยมันบวมขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย สามตัวนี้บวมอ่าส่วนตัวนี้บวม ตัวเหลืองตัวนี้บวมตัวตัวฟิลเตอร์ไฟสิบสองโวลต์บวม อ่าฟิลเตอร์ไฟยี่สิบ สี่โวลต์ก็บวมนะอันนี้บวมทั้งสามตัวนะ ส่วนตัวนี้บวมตัวเดียว แต่ผมจะเปลี่ยนออก อ่าทั้งชุดเลยฮะนี่สามตัวนี้เพราะว่ามันฟิลเตอร์อันเดียวกัน อ่าผมจะเปลี่ยนออกทั้งสามตัวส่วนตัวนี้ก็จะเปลี่ยนออกทั้งสามเหมือนกันเพราะว่าบวมทั้งสามนะเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูว่า มันบวมมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะถอด C อ่าสามตัวนี้นะแล้วก็สามตัวนี้ทั้งหมดหกตัวนะครับ อ่าสำหรับ C ชุดนี้ก็จะเป็นร้อยไมโครห้าสิบโวลต์ อ่าส่วนชุดนี้ก็สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครยี่สิบห้าโวลต์ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกทั้งสามตัวนะเห็นไหมครับมันบวมมากเลยนะ เนี่ยฮะ มองเห็นเลยว่าบวมนะนี่ เหมือนกันเลยเนี่ยแต่สองตัวนี้ ก็ ไม่บวมแต่ว่าก็จะเปลี่ยนออกนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยตัวนี้ บวมนะครับแต่ตัวนี้ไม่บวมนะแต่ว่า แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนออกนะเนี่ย มันจะได้ balance กันนะ อันนี้บวมทั้งสามตัวนะเล็กๆเดี๋ยวเราจะใส่ เข้าไปนะครับ ก่อนใส่ก็สังเกตดูขั้วดีๆนะครับมันจะมีขั้วบวกขั้วลบ สำหรับคอนเดนเซอร์ก็ ลบก็คือที่มันมีแถบขีดขาวเนี่ยจะจะตรงกับขั้วลบนะครับเนี่ยเนี่ย ส่วนตัวนี้จะเนี่ยทำเป็นขีดขีดตาข่ายไว้เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคือลบอ่า ที่ว่างๆนี่คือบวกนะครับ ส่วนคอนเดนเซอร์ก็จะเป็นลบเดี๋ยวจะบอกไว้ลบเนี่ยเนี่ย แล้วก็ใส่ตรงลบเลยนะครับ เนี่ย ก็ใส่เลยครับ ส่วนตัวนี้ก็ใส่ เดี๋ยวก็เชื่อมเลย โอเค โอเค ทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ทีนี้ ก็ทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะใส่ลอง สายแพรก่อน ยึดน็อตสักตัวเดียวพอ ไม่ต้องยึดมากครับดูใช้ได้ไหม โอเค อ่า นี่ก็เตรียมวัดไฟ เอาสิบสองโวลต์ก่อนนะครับ ไฟแดงอยู่นะครับ อ่า สิบสองโวลต์โอเค ทีนี้ก็เปิด เห็นไหมครับ ไฟจะนิ่งนะเห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ก็ ขึ้นมาเลยยี่สิบนะครับนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองปิดดูใหม่อีกทีนะ ขึ้นมายี่สิบกว่าใช่ไหมครับนี่ก็จะเปิดนี่ ลงมาแค่ ยี่สิบนะตัวตัวก่อนนี่ ลงมาเหลือสิบสี่โวลต์เลยนะครับเห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้นิ่งนะครับ ตัวนี้นิ่งนะเดี๋ยวดูอีกทีครับ ดูอีกที ตัวนี้ ไม่กระดิกเลยนะเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวเราจะดูข้างหน้าว่ามันมี ภาพขึ้นไหมเพราะว่า backlight ติดแล้วนี่นะครับ แสงขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะดู อ่าไหนไหมครับ ขึ้นแล้ว เนี่ย โอเคอ่าน่าจะใช้ได้เป็นปกติแล้ว เราก็จะเปิดทดลองดูสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วก็ส่งลูกค้าได้ครับ เราก็มาสรุปตัวเสียนะ ตัวเสียก็คือได้เปลี่ยนคอนเดนเซอร์ออกทั้งหมดหกตัวนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครยี่สิบห้าโวลต์กับ หนึ่งร้อยไมโครห้าสิบโวลต์สามตัวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างมือใหม่และมือเก่าทั้งหลายนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ